ตะขาบนะครับ มันอยู่ได้ไง อยู่นานแล้วมั้งเนี่ย มานอนอยู่สบายเลยเดินวันทุกวัน เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อปลา อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวเหยื่อปลา แม่เดินข้ามทุกวัน